อ้าว สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้
โอ้โห
ซึ่งวันนี้นะทุกคนเราจะมาเล่น map Piggy กัน ซึ่งครั้งนี้เรามีแขกรับเชิญ 2 คน นั่นก็คือเจ๊บัวกับน้องไผ่ มาเล่นใน Chapter 7 กันนะทุกคน ในความเดิมตอนที่แล้วเราไปเล่นกันที่ Chapter 6 ซึ่ง Chapter 6 เนี่ย เราเข้าไปอยู่ในโรงงานของวิลโล ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทุกคนโหวต Chapter 7 Chapter 7 เป็นท่าเรือนะทุกคน
กดเพลเลยนะ เออ player นะ
โอเคทุกคนเราก็จะโหวต player แล้วก็ Piggy แล้วก็จะเซตเป็นเป่าเป้2552 นะทุกคน โอเคทุกคน มาดูกันเลย ฉากเริ่มมันไง เนี่ยฉันก็จะพานายไปข้ามฝั่งได้อยู่ทะเลเหนืออยู่หรอกนะ แต่ว่าเจ้าเสือเนี่ยมันเอาเรือฉันไปซะได้ ฉันว่าเราควรซ่อมประภาคารนี้เพื่อทำให้มันเรียกความสนใจจากเรือนะ เฮ้ยทุกคน ภารกิจของพวกเราคือเราต้องซ่อมประภาคาร แล้วก็เรียกเรืออื่นมารับเราที ซึ่งตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในท่าเรือกันทุกคน ใครเจอกุญแจอะไรบอกด้วยนะ
โอเค
อัดกันอยู่ใช่ไหม ฮะทุกคน
เราเจอปืน
ปืนใช้อะไรไม่ต้องใช้
เราเปิดกุญแจสี แดงเข้ามา โอเคทุกคนตอนนี้เราจะขายตู้เซฟสีม่วง
คนมันแหลกมาก
ซึ่งตอนนี้ เราเอาแผ่นไม้มาแล้ว เอาไม้มาแล้ว ใครเจออะไรไหมทุกคน
เจอ Piggy ทุกคน
เจอ Piggy ไม่เจออะไรเลยเหรอ เธอเข้ามาที่ในอาคารสิ ข้างนอกเนี่ยไม่มีของอะไรหรอก ตอนนี้เราเจอกับกุญแจสีเหลือง สีส้ม เอ้ย พายขึ้นมาข้างบนหน่อยพาย ตรงนี้มีของเยอะเลย พาย พายขึ้นมา พาย ฮัลโหล พาย พาย ผิดทางแล้วพาย
หรอ
ทางนี้พาย มานี่ทางนี้ทางนี้ เร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อย่าช้าสิเธอ
มันช้า
นี่ มีทั้งกุญแจสีฟ้า แล้วก็ พลั่ว หยิบดิ หยิบอันไหนก็ได้อะพลั่วก็ได้เนี่ย หยิบเลย พลั่วบนชั้นน่ะ
โอ้ย
เจ๊เข้ามาในประภาคารเลยในประภาคารมีของตั้งเยอะแยะเลยตอนนี้เราเปิดกุญแจสีส้มแล้วตอนนี้เราเจอกับกุญแจสี เขียวแล้วเจ๊ไผ่พลั่วข้ามไม้ไปเลยไผ่มานี่ ไผ่ข้ามไม้ไปก็จะเจอที่ขุดพลั่วเลยไผ่ไม่ต้องทำอะไรเลย โอเคไผ่อย่าตกนะถ้าไผ่ตกไผ่จะตายทันทีตรงนี้ไผ่ เดินมาดิไผ่ค้างเหรอเดินมา ไวๆให้ไวให้ไว เดินดีๆนะอย่าตก เร็วๆคุณไวๆหน่อยคุณอย่าแบบไม่ต้องบรรจงขนาดนั้นเดินมาเป็นเส้นตรงเลย
มันแหลกนะทุกคน
ตรงนี้คุณอ้าวคุณตรงนี้ โอเคขณะนี้ไผ่ใช้เขาเรียกอะไรนะที่ขดพลั่วเธอหยิบถ่านไฟฉายตากบเลยนะถ้าเจออะ ไม่มีใครเจอถ่านไฟฉายตากบเลยเหรอโอ้โหประตูนี้ถูกล็อกกันทุกคน
เราเจอแล้วเราเจอแล้ว
งั้นไปหยิบมาสิ หยิบมาได้เลยนะ เพราะว่าเราต้องเปิดกุญแจสีเขียวพอเราเปิดกุญแจสีเขียวปุ๊บเราก็จะใส่ถ่านลงไปโอเคทุกคนตอนนี้เราจะวิ่ง360องศาไปที่ประตูสีเขียวแล้วเจ้ตอนนี้ไปไหนล่ะ
ต้องผ่านมา
ทำไมเหมือนไม่ทำงานเลยเจ้ เธอไปหยิบกุญแจฟ้าก่อนก็ได้นะไผ่ เราใส่ถ่านลงไปอ้าวเจ้มีปืนเหรอในนี้มีกระสุนหรือเปล่าไม่มีอ่ะตามฉันมาตามฉันมาฉันเห็นว่ากระสุนอยู่ตรงนี้อ่ะ
เราเจอถ่านไฟฉายอยู่กับกุญแจสีฟ้า
เจ๊ตามฉันมา ฉันเห็นกระสุนด้วยทำไมเจ๊เดินช้าจังอะ แหลกเหรอเจ๊เข้าไปในประภาคารนี้นะ
เราเจอถ่านไฟฉายกับกุญแจสีฟ้า
แล้วก็ขึ้น เจอกุญแจสีฟ้าเหรอก็ตรงนี้ไงที่เราเดินผ่านมากันใช่ไหม
ถ่านไฟฉายด้วย
หยิบถ่านไฟฉายมาเลยตามเรามาเร็วๆ เจ๊ขึ้นมายังอ่ะเจ๊ เจ๊ขึ้นมาเลยตรงเนี้ยเจ๊ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจ๊ กระสุนอยู่ข้างบนเจ๊ขึ้นไป2ชั้นเลยนะ ไผ่ก็ลงมาเหมือนกัน ตามมาตามมาตรงนี้ ไผ่เห็นประภาคารสูงๆตรงนั้นไหมอะ ตรงเนี้ยที่เราหันหน้าไปเนี่ย เดินไปตรงนั้นนะแล้วก็เอาถ่านไฟเดินขึ้นบันไดไปด้วยเอาถ่านไฟฉายไปใส่ตอนนี้เราจะเอากุญแจสีฟ้าไปใส่นะทุกคน
เห็น
จะได้เป็นทางหนีทีไล่
สีขาวแดงใช่ไหม
จากนั้นเราก็จะต้องหาของทุกคน ทุกคนเจอของบ้างไหม
มีคนเจอกุญแจสีเหลืองไหม
ไม่เจอเลยทุกคนตอนนี้เราเจอกับถ่านไฟฉายตากบ เยี่ยมเลยทุกคน ตอนนี้เราจะลงไปข้างล่างเพื่อเอาถ่านไฟฉายตากบไปใส่
ถ่านไฟฉายได้แล้ว
เฮ้ยนี่ไงเจอกุญแจสีเหลืองแล้วเจ๊ลงมาเจ๊มุดท่อลงมาเจ๊ แต่เจ๊อย่าลงไม้มานะถ้าเจ๊ลงไม้มาเจ๊ตาย
เรากำลังรอเติมถ่านไฟฉายอันต่อไป
เจ๊ลงมาเลย
แจสีเหลือง อันนี้ต้องเจอ
เจ๊ลงมาเจ๊ลงมาเราเจอแล้วเจ๊ลงมา เจ๊ มุดท่อตรงนี้ก็ได้มุดท่อตรงนี้ก็ได้เนี่ย เร็ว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 แล้วก็มุดท่อตรงนี้เจ๊กดชิปนะ โอเคทุกคน เจ๊เดินช้าแล้วเจ๊ไม่ต้องมุดอีกก็ได้เจ๊ตอนเนี้ย มุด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 มา ตรงนี้เจ๊ตรงนี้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  เจ๊มุดลงมาดิเจ๊ ตรงนี้เจ๊เห็นไหมเห็นแล้วกระโดดอยู่ไหมตรงนี้ตรงนี้มีกุญแจสีเหลืองแล้วก็ขึ้นไปเปิดเลยนะ เราถือถ่านไฟฉายตากบอยู่ทุกคนตอนนี้เราจะเอาถ่านไฟฉายตากบอันที่3ไปใส่ตอนนี้พายเอากุญแจเอ้ยพายเอาไฟถ่านไฟฉายตากบมาใส่ยัง
ใส่แล้วเรากำลังรอเธออยู่ที่ข้างบน
โอเคเธออย่าตกลงไปในรูนั้นนะถ้าเธอตกลงไปรูนั้นนะเธอตาย เธอรออยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราจะไปหานะ งั้นเรามาอ่านเอกสารกันละกัน ตอนนี้เขาบอกว่าความคิดเกี่ยวกับความน่ากลัวโอ๊ยไม่อ่านแล้วยาวจัดทุกคนเราไม่อ่านดีกว่าเจ๊
เธอ
เปิดกุญแจสีเหลืองหรือยัง
เรามาทำที่อีกที่หนึ่ง
เจ๊เปิดกุญแจสีเหลืองหรือยัง
กำลังไปมันช้ามากเนี่ย
มันค้าง
โอเคเจ๊เปิดเลยตรงนี้เจ๊เดินผ่านแล้วเจ๊เปิด โอเคตอนนี้เราเจอกับ ที่โลดโผนแต่เจ๊ไม่ต้องมานะเพราะตรงนี้ต้องใช้ความทรงตัวอย่างสูง เตรินตนตนตน
จะไปเหรอ
ตนตน ตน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 โอเคทุกคนเราเจอถ่านไฟฉายก็สุดท้ายแล้วเราพร้อมที่จะซ่อมประภาคารแล้วก็ออกจากที่นี่กันแล้วไผ่เรามาแล้ว
มาข้างบนเลยเธอ
ปั๊บ เราซ่อมประภาคารเสร็จแล้วทุกคนอย่าตกลงมานะไผ่ ไผ่ลงมาดิไผ่ลงบันไดมาไผ่ขึ้นไปไม่ได้นะ ไผ่ลงมา
เราขึ้นไปแล้วขึ้นไปไม่ได้
ไผ่ลงบันไดมาห้ามขึ้นถ้าขึ้นแล้วเธอจะลงมาไม่ได้แล้วตอนนี้เราซ่อมประภาคารเสร็จแล้ววิลโลมีมี่ซีซูซี่แล้วก็โพนี่กับจอร์จรอเราอยู่แล้วทุกคนมาเร็วมาเร็วเราจะออกไปพร้อมๆกัน ลงมาข้างนอกนั่นแหละ บัววิมมาแล้ว แล้วเจ๊บัวล่ะ
ไผ่วิมยังไม่มาเลย
เจ๊บัว เจ๊บัวเราจะออกกันแล้วนะเจ๊บัวอยู่ตรงไหน
เจ๊บัวเร็วๆมาจะออกแล้วนะ
เจ๊บัวออกมาข้างนอกเจ๊บัวออกมาข้างนอกออกมายัง
นั่นแหละไงก็บอกแล้วไง
งั้นช้างั้นเราไปก่อนนะโอเคเราไปดูฉากจบกันเลยอ้าวผ่านเข้าไปแล้วเหรอ
ใช่
โอเคงั้นเราเข้าไปด้วย ไปแล้วฉากจบเราจะไม่ใช่เหมือนฉากจบไผ่นะ สวัสดีมีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า
เบอร์
นั่นใครน่ะ นี่ฉันคือ โจรสลัดเจ้าของเรือแห่งนี้กัปตันบัดดี้แห่งเรือเมโดรา นี่นายเป็นคนซ่อมประภาคารนั่นใช่ไหม อ๋อพวกเราน่ะอยากให้คุณช่วยนะ เดี๋ยวนะ นี่มันเรือชื่นเรือของฉันมาแล้วก็ถามฉันให้ช่วยเนี่ยนะฉันไม่ใช่มูลนิธิแล้วฟรอยพวกเราไม่มีทางเลือกแล้วไม่มีเวลาที่จะเสียไปด้วยตอนนี้เราต้องข้ามทะเลเหนือให้เร็วที่สุด โอ้ยจะข้ามทะเลเหนือเหรอฉันใช้น้ำมันเฮือกสุดท้ายเพื่อมาที่นี่ ฮะ ไม่จริงนะ ไม่มีเชื้อเพลิงสำรองเหลือเลยอยู่หรอครับ ไม่สิแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเอาไปเอามันมาน่ะ ทำไมล่ะ ตั้งแต่เดวี่โจนทราบโลกใบนี้ไว้กลุ่มของผู้ติดเชื้ออยู่ๆก็โผล่ออกมาฉันก็เริ่มเดินทางด้วย แล้วก็มีหนึ่งในผู้ติดเชื้อมาอยู่ในเรือของพวกเรา ฉันไม่มีทางเลือกฉันก็เลยปิดลำเรือสำรองเอาไว้ใกล้ๆกับ เชื้อเพลิงสำรองน่ะ งั้นนำทางไปข้างล่างแล้วก็เอาน้ำมันมาด้วยนะ ฮะ เนี่ยคนนี่เอาจริงเหรอไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม รู้ไหมว่ามันทำอะไรกับฉันไว้บ้างเนี่ย คิดว่ามันฉันกลัวผู้ติดเชื้อเหรอ ฮะ ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละแต่รู้ไหมมันทำอะไรกับฉันเอาไว้บ้าง อย่าบอกนะว่าคุณสูญเสียมือของคุณไปนะ ไม่ใช่หรอกฉันสูญเสียมือของฉันไปที่อุบัติเหตุในสระว่ายน้ำต่างหากล่ะ <laughs> ปะโถยงั้นฉันจะไปกับนายเองนะวิลโลไม่ได้นะ ถ้าฉันผิดพลาดขึ้นมานายก็อาจจะติดเชื้อได้นะ นี่พวกเราต้องไปหายารักษานะพวกเราต้องทำงานร่วมกันอย่างสามัคคีนะวิลโล แล้วเราสูญเสียนายไปไม่ได้ด้วยเพราะว่านายเป็นคนรู้ว่ายารักษาอยู่ที่ไหน อะไรก็ตามน่ะก็อย่าขัดขวางฉันละกันนะ นี่กัปตัน รู้ไหมว่าเราจะไปฝั่งตรงข้ามของเรือยังไงน่ะ เราน่าจะต้องไปที่ท่าเรือที่อื่นนะ ท่าเรือเหรอฉันรู้จักวิศวกรคนนึงน่ะเขาอาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้ งั้นโชคดีนะพวกคุณ พยายามที่จะไม่ให้อาหารเป็นอาหารปลาข้างล่างนี้ล่ะ อ้าวก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ chapter 7 ใช่ไหม ท่าเรือถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ